อันนี้คือแอดลองไปเอาพัดลมอีกเครื่องหนึ่งมานะคะ แล้วก็ลองเอารีโมทมาใช้แล้วก็คือไอ้ตรงปุ่มเปิดปิดอันเนี้ยคือมันใช้ไม่ได้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วทีนี้เหมือนแอดก็เลยลองกดดูก็คือถ้าลูกค้าจะเปิดเครื่องนะคะ ลูกค้าต้องใช้ปุ่มตรงนี้ค่ะ กด ก็คือเปิดแล้วก็ปรับระดับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ระดับสุดท้ายอะค่ะ คือเขาจะเป็นแบบว่าหมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดนะคะ แล้วก็เปิดอันนี้ระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือใช้ตรงนี้เนาะ เปิดเครื่อง แต่ถ้าลูกค้าจะปิดเครื่องนะคะ ก็คือใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ กดได้เลย อืม อันนี้เปิดเครื่องนะคะ อันนี้แอดลองใส่น้ำดื่มเข้าไปตรงนี้นะคะ อืม ก็คือใช้งานได้ปกติค่ะ แล้วก็นี่ก็ไฟ เซ็นเซอร์เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์ที่รับสัญญาณนะคะ ลูกค้าต้องกดให้โดนตรงนี้เนาะ ถ้าสมมติลูกค้ากดข้างบนอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ นี่ต้องกดตรงนี้ อืม ก็จะง่ายค่ะ ก็คือตัวรีโมทกับตัวพัดลมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวแอดลองกับรีโมทอีกตัวหนึ่งให้ดูเนาะ ปิดเครื่อง เปิดเนี่ย ปุ่มนี้มันจะไม่ใช่ปุ่มเปิดอะค่ะ เปิดไม่ได้ ต้องเปิดตรงนี้แทน ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาเนาะ